สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มีแนวทางฮานอยนะคะ ประจำงวดวันที่ 19 พฤษภาคม 2563 มาแบ่งปันกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราไปตรวจผลรางวัลของเมื่อวานกันก่อนนะคะ เมื่อวานนี้นะคะฮานอยธรรมดานะคะฮานอย ผลรางวัลฮานอยนะคะ 5 บน 554 บน 554 ล่าง 63 ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่ถูกรางวัลนะคะ วันนี้ โดยชุดเด่นของเรานะคะ วันนี้ไม่เข้านะคะ หลุดไปเลยจ้ะ วันนี้ชุดเด่นหลุดนะคะ แล้วก็ในตารางของเราจะเข้าบนนะคะ เข้าบน 54 แล้วก็มา 61 ตัวนะคะ ซึ่งวันนี้ในตารางของเราเรียกว่าไม่มี 3 นะคะ ซึ่งแน่นอนว่า 2 ตัวล่างเนี่ยไม่มาแน่นอนนะคะ ไม่มี ส่วนกำลังวันวันนี้มา 2 ตัวนะคะ นั่นก็คือ 3 กับ 4 นั่นเอง ซึ่งไม่สามารถจับคู่ได้นะคะ ชุด 2 ตัว ไม่มีนะคะ ไม่มานะคะ ของเราเป็น 6 2 ผิดไป 1 แต้มนะคะ 5 4 4 5 เราไม่มีนะคะ วันนี้เรียกว่าหลุดไปเลยนะคะ ชุด 3 ตัวก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะ หลุดเหมือนกันนะคะ ถ้ามาเบิ้ลมาหามแบบนี้นะคะ วันนี้หลุดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแก้มือกันต่อนะคะ มาตามกันต่อเนาะ ตัวเลขก็อย่างที่ย้ำนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ใครอยากตื่นเต้นไปกับเราก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ โดยในวันนี้นะคะ ในตารางของเราก็จะมี 3 6 2 7 8 4 และ 1 ค่ะ ชุดเด่นวันนี้นะคะ ชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ 8 7 6 ค่ะ และก็กำลังวันนะคะ ประจำวันอังคาร วันนี้นะคะวันอังคาร 0435 นะคะ 0435 ตรงนี้สามารถใช้ได้ทุกฮานอยทุกฮานอยทุกนอยเลยนะคะฮานอยพิเศษฮานอยธรรมดาแล้วก็ฮานอย VIP นะคะทุกท่านสามารถที่จะจับคู่กันตรงนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะใช้เป็น ชุดเด่นมาจับตรงนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะนำชุดเด่นของเรานะคะไปจับคู่ในตารางได้เลยนะคะไม่ว่าจะแนว ทะแยงไขว้กันซ้ายขวาบนล่างนะคะนอกเหนือจากที่ทางเราได้จับไว้ให้ถ้าหากไม่ชอบใน2ตัวที่เราจับไว้ให้ จับในตารางได้เลยนะคะ โดยชุด2ตัวของเราในวันนี้นะคะก็จะมี17 18 26 27 28 37 38 46 47 48 86และ87ค่ะ28 48 37และ86ค่ะ และชุด3ตัวของเราในวันนี้นะคะ748 428 186ขออภัยนะคะ ตรงนี้237นะคะ486 และ 326 ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยดีเสมอมานะคะ หากท่านใดชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆของทางช่องของเราค่ะสำหรับคลิปนี้แม่องุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ